สำหรับโทมนัสเวทนาเกิดกับจิตสองดวง ซึ่งเป็นอกุศลคือโทสะมูลจิตสองดวงอุเบกขาเวทนาเกิดกับกุศลจิตก็ได้อกุศลจิตก็ได้วิบากก็ได้กิริยาก็ได้เช่นเดียวกับโสมนัสเวทนา เพราะฉะนั้นโทมนัสเวทนาเนี่ยค่ะมีเพียงสองดวงนะคะซึ่งเกิดกับโทสะมูลจิต ไม่เกี่ยวกับกาย โทมนัสและเกี่ยวกับใจค่ะเป็นความรู้สึกไม่สบายใจเสียใจน้อยใจทุกอย่างที่เกี่ยวกับความไม่สบายใจทั้งหมดนะคะเป็นโทสะมูลจิต ขณะนั้นเวทนาความรู้สึกเป็นความรู้สึกไม่สบายใจหรือเสียใจ เกิดกับจิตเพียงสองดวง แต่ว่าดูเหมือนว่าทุกท่านเนี่ยค่ะเดือดร้อนเหลือเกินเวลาที่โทมนัสเวทนาเกิด หรือเวลาที่ทุกขเวทนาเกิด